โอเคนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ หกสิบเก้า ครับ วันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ ARTHITZ นะครับ เซิร์ฟนี้เป็นแนวเซิร์ฟ เก้าสิบชนเก้าสิบ นะครับ เป็นแนวซองนะครับ แนวซองรัวครับ เซิร์ฟนี้ไม่มีเซตถึกมากนะครับ มีแค่เซตเก้าสิบ เซตอื่นไม่มีนะครับ เซตเก้าสิบ กับ ห้าสิบ นะ ส่วนใครที่ตามผมมานะ รับโปรโมชั่น หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะครับ เซิร์ฟนี้มันมาก ผมบอกเลย โคตรนัว เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับ
ยิงกูไม่ตาย
ไปครับน้อง
ขึ้นขึ้นพี่พี่พี่ขึ้น
มาดิควายผมมา
เฮ้ยตีกันเปล่าไอ้ตัวหยูตัวหยูกิ้ว
พี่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 ไอ้ยิง
ไม่มึงช็อตไอ้เหี้ยไม่มึงกาก
ไอ้เรื่องนี้ไอ้ชุน
ยิงอยู่เฮ้ยพระรามขึ้นพระรามขึ้นโดน
มาดิพระรามขึ้นพระรามขึ้นพระรามขึ้น
ตีมา
มาดิครับ
ราชา
ครับ
ตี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 
ไอ้โง่ไอ้มันมันดิครับ
รับตีรับตีพี่รับไม่กากพ่อมึงอ่ะ
มึงเอาไม่มึงกากไอ้ควาย
ควายควายรับตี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 
มึงหันมา
ขึ้นเลยขึ้นเลยน้องชาย
แล้วรับตีรับตี
ไอ้ชุน
ยาว
มึงต้องรับตีพวกกูทำเรื่องมา
โอ้พี่ชายเราเราไม่ตีด้วยกันแล้วนะพี่ชายสู้ๆนะพี่ชาย
เล่นเฮ้ยเขาเล่นอีกตึกหนึ่งไปไปวิ่งไปวิ่งไปราชาจุง
เอามึงไม่ตีกูว่าไอ้ควายพวกตัวยิ้มอย่างงู
ผมเป็นลอย
ใครใครอยากได้ตีวะน้องใครอยากได้ตีวะ
กูตีหัววันเนี้ยไอ้เหี้ยโดของเหมือนเมื่อวานชอบ
ราชาโจรเฮ้ยเอาเลยเพื่อนเอาเลยไม่ต้อง
ช่วยกูดิมึงช่วยกูดิ
ยิงอยู่ยิงอยู่เอาเลย
ว่ามันถมเป็นร้อยเลยน้องชาย
เฮ้ยสู้ยิงพี่ชายราชาโจร
น้องชายถอยมา
ดูเลยผมไม่มีทางตาย
โอ้พี่ชายกูโดนลุมอ่ะกูมาแล้วชาย
เฮ้ยพี่ตายพี่ตายพี่ตายเฮ้ยผมมาเฮ้ยพรามเฮ้ยจุก
น้องชาย
จุกจุกจุกพี่ชายจุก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 ผมเป็นร้อยเจ็บจุกในดวงใจนะผมไม่ได้ผมไม่ได้กินผมเฮ้ยผมจะตายจ้า
มึงจะตามอะไรนักหนาวะน้องเฮ้ย
เฮ้ยพี่ชายพระรามยิงผม โอ้ย เฮ้ยพี่อ้วนสวัสดี
เออพี่อ้วนพ่อมึงอะ
พี่ชายไปไหน เฮ้ยโอ้มืดหน้ามืดตามัว พราม เฮ้ยมันจะแตกเฮ้ยพี่ชายเติมก่อน โอ้ยนวเนียนวเนียพราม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  พี่ชายจุงนวเนียเลย
เอ้ยพวกสองสี่เก้าเก้ามึงมึงเอาของกูไปมึงไม่ตีกูเหรอวะมึงเอาของกูไปแล้วมึงไม่ตีกูเลยเหรอ พวกมึงแม่งบิดกูบอกฮะ
มันเอาของมึงไปแล้วมันไม่ตี้มึงมึงยัง
โอ้โหไอ้สองสี่เก้าเก้ามึงได้เดี๋ยวมึงจับมึงมาทักเลย
แบนเลยพี่ชาย ไปหนึ่งครับพี่ชาย เฮ้ยน้ำมันอ้าว โอ้ดูดิอยู่เป็นสิบเอาผม
ยิงไก่ยิงไก่ลงเลย ลงมาเลยพี่ลงมาลงมา
เฮ้ยพระรามพระรามอย่าทำโป เฮ้ยพี่ชายแตก
ปากยังแสบเลยว่ะ
ปากโคตรแซ่บมาดูดิ ราชาจูนเอาไม่ลงยาว
เอา
เฮ้ยยิงไก่ยิงไก่จำกูได้เปล่ายิงไก่ ไอ้ยิงไก่
หวยอะไรอ่ะ
ยิงไก่
ไหล
จำกูได้เปล่า
ทำได้
ตีมาเลยดิกูลงพาราม
กูอยู่ตี้กูอยู่ตี้กับคนอื่น
เออเออตีมาให้กูเลยตีมา
เฮ้ยมึงตี้เพื่อนกูไปดิพวกนี้เนี่ย เดี๋ยวกูพาอิ่ม
ตั้งหนึ่ง เฮ้ยตีมาหน่อย
เฮ้ยมึงตี้ไออีอีไปดิ
เฮ้ยไออีอีพระรามแตกพระราม
โอ้ยเหี้ยตัวละครมึงถึกอ่ะเฮ้ยตีมาหน่อยดิไอ้ยิงไก่
กูไม่ได้หัว
ใครใครเป็นหัวบอกกูดิ
ไอ ที โอ เอ็น บี นะ
พี่พี่ภาพ
กูนี่แหละหัวตีไปแล้ว
พี่ขอหน่อยพี่ขอหน่อย
แล้วบอกไม่ใช่หัว ก็ที่นี่ต้องมีมวย
พี่พี่ขึ้นขึ้นขึ้นพี่ขึ้นขึ้น
พลังออกอยู่ เมื่อหนึ่ง ไปหนึ่ง
ไปต่อดิ
อันเนี้ย
ลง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 ล่ามัน
ควายพวกไก่ ใช่อ่ะ
ตัวเนี้ยคือ
ร้อยหนึ่งถือว่าไม่รู้
ขึ้นมาขึ้นมา
เอ้ามันไม่ยอมขึ้นมาว่ะ เฮ้ยพวกเราขึ้นมาดิ
เอาเอาเอาพี่ลุยไอ้เหี้ยตีหลังอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันก็มาเกลียดเลย
โอ้มึงเล่นเยอะโคตรมึงเติมมึงเติมกันเท่าไหร่วะไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่อ้วนตีมาพี่อ้วน
ดึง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 
เฮ้ยขึ้นขึ้น
ไหนไหนใครอยากตี้
ขึ้น
หน้าโซนไม่มันหน้าโซนไม่มัน
ขึ้นมาขึ้นมา
ใครตี้ใครตี้
ไหลไหลก๊อต
ขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ย
มึงบอกเลขมันบอกเลขมัน
พี่อ้วนมีตี้ไหมพี่ผมมีตี้อยู่เนี่ย
ตีแล้ว
เฮ้ยขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
เอาตี้กับพี่ชาย
ตีกู
มาดิพี่ชาย
อ้าวน้องชาย
เฮ้ยพี่ชายก็ค่อยแล้วค่อยเข้าตี้นี้ไงพี่ชาย
ได้ครับน้อง
เฮ้ยผมหยุดผมเล่นได้ป่ะผมเล่นได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ครับน้องไก่เกินไปครับ
ไก่ไปครับ กูต้องตื่นไหม
ขึ้นมาตะกี้ตัววะ
ยิงไก่ยิงไก่
อะไรอะไร
ตีเพื่อนคุณหน่อยดิ ที่สิบสองที่สิบสอง
ตีแล้วตีแล้ว
ขอบคุณขอบใจขอบคุณเป็นคือ
เฮ้ยพวกมึงเดี๋ยวพวกกูพาอิ่มว่ะ
เออน้องกูอยากกูอยากอิ่มอ่ะกูอยากอิ่มพาอิ่ม
กูอยากอิ่มว่ะพี่
สองสี่เก้าเก้าโนวันครับพี่ชาย
สวย
ตีมาตีมาตีมา
พี่เราอยากอิ่มว่ะพี่
สวยน้อง
เฮ้ยมึงก็อย่าด่าดิ
เอาเอามันเอามันเอามัน
ตีมาดิ
ไม่แปดเรามึงไม่ตีกูวะ
เอ้ยกูนี่
ตีอะไรพี่ชาย
มึงตีนี่ด้วยมึงตีลูกศิษย์กูด้วย
เรียกอะไรพี่ชาย
ลูกศิษย์ถึงไม่
เนี่ยเนี่ยไอ้เนี่ยมามาเดี๋ยวกูพระรามช่วยมึงเลย
กูว่ากูตีนานแล้วนะ
เอาพระรามมาชนหน่อยเพื่อนเอาพระรามมาชนหน่อย
ไหวมาดิ
ไป
ไป
ทางหนึ่ง
โถมันโถมันเพื่อน
ขึ้นเลยเฮ้ย
เอาไปไม่ได้
มันพระรามสาม
พระรามชนเลยชนพระรามเลย
เฮ้ยปล่อยมันไป
พระรามอยู่นี่พี่
เฮ้ยพระรามหลังเข้า
เฮ้ยตามตามหน้าพระรามหน้าพระราม
เข้ามาในห้องกับกู
มันโดดแล้ว
ผมมา ลามาลากูมาลากู
ไอ้แป๊บนึงพี่ชายโดดก่อนพี่ชายโทรศัพท์ครับ
อ่ะเด้อ
ไอ้กูโดนกูโดนข้างล่างข้างล่าง
กูโดนกูโดนกูจะแตก กูจะแตกเพื่อน
พี่ยาพระราม
เมื่อแล้ว
โอ้ยยาเข้าหัวเพื่อนกูเพชร
โอ้ยสองตัวห้าสิบกับพระราม
เอายิงไก่มาดิยิงไก่ยิงไก่ไปไหน
อยู่ข้างล่าง
ไอ้พระรามเจ็บ
พี่ขึ้นมาพี่พระรามสองตัวพี่
สวยสวยสวยกำลังขึ้นไป
ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยมันออกมาแล้ว
เข้ามา
เข้ามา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 
ชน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 ให้มา
ใจสอนใจสอน
เฮ้ยกูจะแตกกูจะแตกฮัลโหล
โอ้โหเหี้ยเยอะเหี้ยเยอะเยอะเยอะ
ยังเยอะยังเยอะเยอะโพด
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
พรามโง่ พรามโง่ไม่ไม่แพ้กู
เออเรื่องของมึง
ชายไม่ไหวลงมาชาย
ทำมัน เฮ้ยแล้วมึงลงทำพี่อะไรอ่ะ
พี่กำลังเติมขึ้นไปพี่กำลังเติมกำลังเติม
การเติมพี่เฮ้ยพระรามอยู่ข้างใน
เอาพี่ลงมาไม่ไหวลงมา
กูโดนหลอกกูโดนหลอก
เอายิงไกลลงมายิงไกล
ยิงเพื่อนมาเด้อไม่ไม่เราจะไม่ยิงเพื่อนไปข้างหลังไป
กำลังจับ
ไป ไปที่อะไร
พวกเราต้องจับเราไม่ใช่เหรอ
มาดิมาดิพี่
ไปไปขึ้นไป
ขึ้นขึ้นขึ้น
พี่ชายพี่ชายพระราม
ไม่ไม่ปล่อยเพื่อนอยู่คนเดียว
พี่ชายโดดจู้หน่อยพี่ชาย
ลุยลุย
กูยังไม่เห็นพี่ชายเลยเหี้ยพี่ชายเกิดอะไรพี่ชาย
บังเกอร์ยังไม่ได้ตั้งเลยพี่ชาย
เฮ้ยกูจะแตก
ไอ้กูจะแตกกัน
พระรามข้างนอกพระรามข้างนอกพระรามข้างนอก
แตกแน่แตกแน่ พลังมืด
ควายมัน
มันหนีมันหนีป่ะ
พลังพุด
ไอ้เหี้ยนี่อยู่ของนี่ เฮ้ยใครเอ้ยตีพวกเราขึ้นมาก่อน
ขึ้นขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอาอยู่ดีเซิร์ฟเงียบ
ขึ้นมาก่อนครับน้อง
เออขึ้นมาก่อนน้องชาย
ขึ้นขึ้นมารวมกันก่อน
เกือบแต่กูบอกเลยว่าไอ้เหี้ยมันที่
พี่อ้วนพี่อ้วนเรียกคนอื่นมาดิพี่สาขาเราอ่ะ
บอกเลยว่าไอ้เหี้ย
ใครก็ได้
วิ่งไป
ใครก็ได้ลงไปดูดิใครก็ได้ลงไปดูดิว่ามันอยู่ไหน
กูยิงห้าสิบแต่ใครโดวะ
เก็บไม่แน่นเพชรเลยเพื่อน
มันอยู่หน้า safe กันหมดเลย
โอ้กระจอก
ของเราต้องเซ็น
เดี๋ยวกูออกครับเดี๋ยวกูหาลูกพี่
เดี๋ยวกูออกกูหาลูกน้องก่อน
เฮ้ยยังไม่ได้เจอไอ้พวกที่
เอออย่างที่ขึ้น
เฮ้ยกูได้กูได้กูได้
สวยสวยสวย
กูได้เอาใครได้ใครเก็บปืนได้ใครเก็บปืนได้กูขอ
ดรอปดรอปดรอป
เฮ้ยมึงอยู่ไหนอะ
ใครได้ผมไม่ได้พี่เช็คเลยพี่
เฮ้ยใครได้อะ เฮ้ยเอามาเอามา
ขึ้นมาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ไป
เอาไว้เอาเอา
เฮ้ยกูไปเก็บเสร็จก่อนเอาเพื่อนกูตายเพื่อนกูดิ้นไปจน
เอาไว้เอาไว้กูโดนกูโดนกูโดนช่วยกูดิ
พี่พลามนี่พลามนี่
ไหนเออเห็นแล้วเห็นแล้ว
สองสองพี่ชั้นสอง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 
อย่าดียิงฟรีเลยนะตัด
ถ้าสิบมืด
สองสอง
เฮ้ยพลังพลังข้างหลังพลังข้างหลัง
ราชา
แล้วยิงพวกตัวเองทำไมวะ
ดูมันในเดดูมันในทีมเราเยอะเกินได้แต่สองแต่สองตัดได้ได้แต่แรกแรก
กันจัดไก่ข้างๆมันไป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 ต่อ
รวมรวมที่รวมอยู่วะ
เฮ้ย
ขึ้นไปขึ้นไปช่วยเพื่อนก่อนไปช่วยเพื่อนก่อน
พระรามต่างมันโง่ไอ้เหี้ยมันแผลโง่
เออลูกมือ
โง่โง่โง่แตกเลย
เฮ้ยพลามมืดพลามมืด
พลังตาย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 โอ้พลังตายเฮ้ยแล้วพวกเราพลังตายเขาเก็บได้เหรอเฮ้ยแรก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 
ที่สิบสองแถวแรกนี้เฮ้ยหัวเตี้ย
นี่มาดิเนี่ยสิบสอง
แล้วพี่ชายพี่แล้ว
มือสามแตกหนึ่ง เฮ้ยมืดแล้ว พลังฝั่งมืด
เดี๋ยวกูมืดกูมืด
เฮ้ยพลังข้างหลังพลังข้างหลัง
เดี๋ยวลูกหมดแป๊บนึง
พี่โอริโอไอ้เหี้ย
เฮ้ยพระรามแตกโง่พระรามแตกโง่พระรามแตกโง่
ยิงมันดี
พี่ชายพี่ชาย
จับเทปมันช่วยแล้วพี่ชาย
พระรามโง่พระรามโง่
ยิงไก่
พระรามแตกโง่
ใจ คุณเยอะทำไมหรอทำไมหรอคุณเยอะทำไมหรอ
พระรามโง่พระรามโง่
เหี้ยมาทำเพื่อนแตก
แต่ไก่โง่เลยพระรามอะ ยังโง่
เอ้าเพื่อแตกเหรอวะ
รามโง่
พระรามห้าสิบ
ชนเลยชนเลยชนเลย
พระรามห้าสิบบอยทำไมหรอทำไมกูต้องกลัวแบบนั้นอ่ะ ทำไมกูต้องกลัวจนตัวสั่น เฮ้ยไอ้ยิงไก่ช่วยด้วย
เอาพี่ขึ้นไปทำไมเอ้า ไม่ดู ทำไมพี่ชาย
เฮ้ยกูโดนกูโดนเต็มเลยเพื่อน เออเออพระรามมา
ถอยถอยถอยผมแทง
เอาเว้ยเอาเว้ยน้องชายน้องชายน้องชาย
เนี่ยเอาเอาพวกที่นี่ก่อนดิเหี้ย แม่งไล่มาจังเลย
พระรามโง่พระรามโง่พระรามโง่
โง่หน้าไม่ล่ะ
โง่โง่แล้วหนักโง่โง่โง่แล้วหนักหัวพ่อมึงเหรอ เออฮะโง่แล้วหนักหัวพ่อมึงเหรอ
ปากดีอย่าปากดี
โง่แล้วเป็นควายอ่ะ
ควายแล้ว
พ่อหมอ
ไอ้กูช่วยอยู่ยิง
เออ ปากดีจัดเลยมาทีมเราอะ
สาม
เฮ้ยพี่อ้วนพระรามหน้าผม
เฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดน เอ้า เฮ้ย
โดนข้างล่างเธอรอของเพื่อนอยู่ไหนเพื่อน ไออารีนอ่ะ
มันอยู่นี่ยิงไก่
ตาย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ชั้นสองมันจะแดง
กำลังไป
มันโดดลงไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเซ็ตระเบิดเลยเมื่อกี้
เฮ้ยพลามอยู่กูพลามอยู่กูยิงไกล
ราชาปู ยาว
เจ้าพ่อว่ะ ยาว เป็นพ
ลามแตงโมยาว ยาว
ถ้าอูบวันถึงกูกินดิ
เด็กหน่อยเด็กหน่อยเด็กหน่อย เด็กหน่อย
เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมากูไปเปลี่ยน
ได้เลยพี่ชาย
จ้า
เด็กน้อยเด็กน้อย
มามามาตามกูมาตามกูมา
ได้เลยพี่ชายพี่อ้วน
ไปเลยครับพี่ชาย
ไปเลยทาโถ
พี่วันพี่วันมารับน้องหน่อยพี่วัน
อ่ามารับแล้ว
มามามา มามารวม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 อ่ะแตงโมแตงโม เฮ้ยพลังเขาลงมาเฮ้ย
ถอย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 มารับ
โอ้
ทำน้ำได้
จะถอยทำไมอ่ะกูก็เล่นพระรามกันสองคนเหมือนกัน
ไอลินที่กูมาไอลิน
ฝั่งโง่ไง
หัวตี้ไอ้ปอนไอ้ปอนหัวตี้ไอ้ปอนหัวตี้
ตีตีเรื่องไหนพี่
ใครเป็นหัวตี้
ตีแล้วพี่ตีแล้ว
เออแค่นั้นแหละ
เฮ้ยออกมาสักทีเถอะวะ
เฮ้ยเซิร์ฟทองม้วนมีคุณภาพกว่านี้นะไปเล่นได้นะเชื่อพี่
อะไรมึงเดินสอนรัวๆแน่
ผมเกลียดตองม้วนครับ
มาดิมาดิมาดิโง่มาดิ
เด็กหน่อยเด็กหน่อยเงียบปากไปเด็กหน่อย
มันเซ็ตหมดแล้วไหวเหี้ยรอจะโด้ว่ะเหรอ
ออกมาสักทีเถอะวะหัวหลอ
เอาเพื่อนผมแตก
บอเป็นน้
น้องลำไย
เฮ้ยพระรามอยู่อยู่หน้าเซฟเอาดิหน้าตึกอะ
เฮ้ยพระรามอยู่นี่
ขึ้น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 
ก็มีมึงคนเดียว เฮ้ยโดน
เฮ้ยยิงโล่ดิ
เฮ้ยพลัง เฮ้ยยิงไก่กูโดน
ไอปอนไอปอน
ว่าว่า
เดี๋ยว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 ให้เต้เพื่อนผมไปหน่อย
ได้
เลขห้าเลขห้าเลขห้า ลีโอ
ตีแล้วตีแล้วตีแล้ว
พวกเราน้อย
พวกเราน้อยหน้าเหมือนแม่งเยอะกูอีก
เออล่องน้อย
ได้พี่ชายได้ได้ได้
พระรามก็วิ่งวิ่งไล่เฉยวิ่งเล่นเฉยไม่ดูเพื่อน
เขาเรียกว่าทีมงานขออีก
ใช่ครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้กูปั๊มยาไม่ทันเฮียกูเลยตายโง่
ใช่ครับ
โอ้แตกแล้วนะเนี่ย
มาที่ใช่ครับ
มาดิควาย
ไอ้เหี้ยยังโหด
กูวันกูเฉย
เราต้องเราต้องไปเซิร์ฟที่มี safe zone เอ้ยที่ไม่มี safe zone เว้ย
เออ
มึงคุยกับใคร
ไปปะล่ะ
คุยกับใครเฮ้ยดีเลยดีเลยพวกเราดีเลย
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวที่กันไม่หมด
คุยกับใครกันอ่ะ
คุยใครอ่ะ
ไอ้ยิงไก่ดีเลยยิงไก่ยิงไก่ไปนี่ก่อน
เซิร์ฟไหนพี่
เฮ้ยรอยิงไก่ก่อนดิ
มึงมึงไปก่อนเลย
หนึ่งครับผมเด็กหน่อยเด็กหน่อย
มึงมาก็ดิ
มักเด็กหน่อยแต่
เชื่อไม่มีใครไหวกับกูเลยว่ะ
ขึ้นมาที่น้อง
ไปเลยพี่ชาย
มันขึ้นไปแล้ววิ่งไก่
พี่ไปกับผมสองคนมา ที่หลังใจนึง
บนสุดเลยพี่ชาย ตัว พลามชั้นสี่เฮ้ย
โอ้โห โอ้โห เราพี่คนเดียวแล้วเนาะ โอ้เอาดิวิ่งไล่กูดิเอามาดิควายไก่สองตัวมาดิ พี่กูไม่ได้นะ มืดจริงว่ะ
พระรามเลยด้วย โอ้พระรามเลยเฮ้ยพระราม
มาดิจะโถหมอ โหเยอะเยอะจริง เข้ามาในห้องนี้น้องชาย
เอาพระรามเลยเฮ้ย นี่นี่ไอไอตัวผมผมฟ้าก่อนผมฟ้ามันโง่ตัวโง่
ไอ้เหี้ยนี่กูล็อกเลยไอ้สัส
นี่มันอยู่ห้องไหนห้องไหนอยู่ห้อง ตายตายตายเซนะ
กูจะแตกกูจะแตกกูจะแตก
นี่นี่ตัวโง่เนี่ยตัวโง่อยู่
เฮ้ยมัน
อยู่ชั้นเดียวกันกับผมพี่ชายโอ้เพื่อนไม่ไหว
พลังกับกู
โอ้
เฮ้ยพระรามแตกพระรามแตก
กูได้กูได้
กูได้
ตัวเก็บพระรามอยู่ชั้นสาม
โอ้โห
สองแล้วชั้นหนึ่งแล้ว
พระรามแตกแล้ว
กูไม่ได้ควายโง่กูไม่ได้
พระรามมันโง่ฝั่งนั้นน่ะ
มึงยิงแตกมึงก็ได้แต่เซ็ตแตก
โอ้เรื่องเยอะเกิน
วู้ราชโป้ราชจู
ไอ้
ราชจู
เว้ย
สวยพี่ชายผมบอกแล้วพระรามฝั่งนั้นมันโง่
ได้ เซ็ตไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันโง่
แอ๊ก
ได้เปล่าได้เปล่า
ไม่ไหวหรอกพี่
ได้ได้ได้ครับได้ครับน้อง
พี่ไม่ไหวหรอกพี่มีพี่ตัวเดียวพระรามเนี่ย
เราจะเป็นหนึ่งตอง
พี่พี่พี่ครับพี่ครับพี่ครับ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
พี่ครับผมขอเซตโซโล่เล่นนะครับ
ทำอะไรหรอทำอะไรหรอ
พี่ครับผมขอเซตโซโล่หน่อย
ไอ้เด็กน้อยเงียบปาก
พี่พี่ครับผมขอ
ทำอะไรหรอทำอะไรหรอ
พี่ครับผมขอเซตโซโล่หน่อย
เด็กน้อยเด็กน้อยเงียบปากไปเด็กน้อย
ทำอะไรหรอทำอะไรหรอ
มึงดูมึงดู
ทำอะไรหรอ
อีดิหายไปเลยอะ
ทำอะไรหรอ
มันโง่มันโง่มันโง่
ราชาจุกมาสเตอร์รู้จักไหม
จูงหน้า
วู้ยิงไว้แตกดียิงไว้แตกดี
โง่
โง่หน้าไอ้ควายยิงไก่แตกร้อนเยี่ยม
ไอ้ควายบอกยิงตายโง่
อะไร
เอออย่าเอออย่าเออ
อะไร
แล้วมันตายไม่เอาอ่ะ
มึงบ่นเหี้ยอะไรเนี่ย
มันก็ยิงไว้ตายเดียว
ไอเออ
ก็ยิงไว้ตายดิ
เออเออ ตายแล้ว
ตายป่ะตายป่ะตาย
ตายแล้ว ตายแล้ว
ตาย
เด็กหน่อยเด็กหน่อย
หน่อยทอง
เด็กหน่อยเด็กหน่อย พวกกูจะเป็นหนึ่งในตองกู เฮ้ย
เฮ้ยพี่พี่ไม่ไหวหรอก
พลามขึ้นราชาโป๊
ไอ้มัน เดียว
แอดมินมา
ไอ้เดียว
พี่ไม่ไหวหรอ
แอดมินแอดมิน
ไอ้เหี้ยเอาเอ็มเค
พี่พี่เอาทำไมพี่เลยหัวพี่น่ะ
ไปพี่อ้วนขึ้นกันเถอะพี่อ้วน
พี่พี่หาตี้ดิพี่พี่หาตี้ดิ พี่หาตี้ดิพี่เนี่ยเนี่ยสีชมพูเนี่ยเนี่ย เนี่ยสีชมพูเนี่ยเนี่ยคนเนี้ย
คอยเป็นมิตี้บอกนะ
ก็โดนลุม
เฮ้ยพลามมาพลามออกพลามออก
พี่ครับผมหมดคำเลย
พี่ชายได้เซ็นอะไรบ้างพี่ชายพี่ที่พลามแตกพี่ชาย ได้พลามป่ะพี่
มันมันมันเซ็ตแก่ไม่รู้อ่ะ
ได้ได้สิบไหมครับ เซ็ตสีทองป่ะพี่
เออเอออีอีอีใส่อ่ะใส่
เซ็ตพลามพี่เซ็ตเก้าสิบ
เออนั่นแหละใส่แต่ตัวเก้าสิบเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเก้าสิบ
ตามแตกไม่ได้เลยว่ะ
เอาไว้พลังแตก
เฮ้ยใครเก็บได้เอาพารามคืนมาเฮ้ย
กูได้พลามกูได้พลาม
เด็กหน่อยเด็กหน่อยได้พลาม
ยิงไก่ยิงไก่ยิงไก่ที่ผมมาหน่อย
ได้พลาม
เลขไหนอะ
เติมกันเหรอครับเติมกันเหรอครับ
เลขไหนครับเลขไหนครับ
ยิงไก่ผมหลุดยิงไก่ผมหลุด
เลขไหนครับ
พี่ครับพี่ครับครับพี่เอาผมขอเซตโซโล่หน่อยพี่ครั้งสุดท้ายละ
ฮัลโหลครับเติมกันเหรอครับ
เอ้าพี่ผมหลุดเนี่ยพี่
ใช่ครับ
โซโล่หน่อยครับ
ผมหลุดผมหลุด
เลขไหน
สิบเอ็ดครับพี่สิบเอ็ดสิบเอ็ด
โอ้พี่ขอเซตโซโล่เล่นหน่อยให้บทคำเลยเนี่ย ว่าตอนนี้ผมจะเล่นแบบ ทนทน
พระรามแตกไอ้ควายพระรามแตกโง่โง่
เออ
โดนกูยิงแตกไปดิ
พระรามแตกงงโง่พระราม
เอออย่ามาห้าวอย่ามาห้าวอย่ามาห้าวกับพี่กู
ถ้ามันยิง
มาดิใครห่าวกูก็โดนหมดอ่ะ
อย่ามาห้าว
พี่ลุย
ใครห่าวกูก็โดนหมดอ่ะ
อย่าเห่าอย่าเห่า
พี่อ้วนอ่ะพี่อ้วน
โอ้โหโอ้โหปากแตก
ให้ไปแล้วไง
ไอ้เหี้ยลูกพี่อ้วนเขา
แต่ว่าไอ้พวกไอ้พวกที่มันเจ็บจริงอะฮะ
ส่วน
หวยดำก็ดำโง่ก็โง่ง่าวก็ง่าว
เอออย่าเห่าอย่าเห่า
อย่าเห่าอย่าเห่า
ตอนนี้ขึ้นอีกแล้ว
เฮ้ยพระรามขึ้นพระรามขึ้นอีกแล้ว
พระรามขึ้นแล้วทำไมอ่ะเขาไม่เคยแตกอ่ะ
เปิดที่นี่เปิดเดทป่าวะเนี่ย
เฮ้ยชั้นสี่เฮ้ยขึ้นชั้นบนแล้ว เฮ้ยพระรามอยู่ชั้นสี่เฮ้ยชั้นสี่ชั้นสามก็ไม่รู้กูพูดไปงั้นแหละ
โอ้ยควาย
พูดไม่ถูกสักชั้นไอ้เหี้ย
ราชาโอ้
เหี้ยมึงเยอะเกิน
พระรามอยู่ไหนวะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเกิน
พระรามแตก
ก็โอเคนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ